ครับวิธีแก้ไขนะครับให้กับมุ้งลวดนะครับเนื่องจาก เวลาจุดแก๊สไปแล้วนะครับจะมีเปลวไฟสีฟ้าระอุมาออกมาด้านนอกนะครับ เนื่องจากบางทีมุ้งลวดเนี่ยด้านเนี้ยครับด้านใน เดี๋ยวนะครับ ด้านในเนี่ยมันเป็นตะเข็บเป็นร่องเปลวแก๊สมันสามารถออกได้ก็วิธีแก้ไขนะครับ คือให้ถอดหัวไฟฟู่นะครับจับ มือเนี้ยครับจับเงี้ยที่ที่ปลายแล้วก็บิดเข้าหาเครื่องนะครับเพื่อให้วงมันกว้างขึ้นแล้วบิดหัวไฟฟู่บิดซ้ายบิดขวาเงี้ยหรือหมุนทวนหน้าไปเลยก็ได้ครับเพื่อให้ เอาหัวไฟฟู่ออกมาแล้วนำ มุ้งลวดนะครับ ออกมานะครับ พอออกมาเสร็จนะครับให้กลับหน้ามุ้งลวดครับอย่างสมมติว่า มุ้งลวดมันม้วนอยู่ประมาณนี้ใช่ไหมครับ เหมือน ประมาณนี้ครับ ประมาณเนี้ยเราก็เอาบอยแป๊บนึง อ่ะเหมือนกับกลับอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ เราก็ใช้วิธีการกลับหน้า อย่างเงี้ยครับ แต่ท้ายอ่ะต้องให้ให้มันเสมอกันนะครับ ต้องให้มันเสมอกันนะครับแล้วก็ แต่งมุ้งลวดหน่อยบางทีมันมีการแบบ ไม่เสมอเงี้ยครับผมอ่ะโอเคบอยลองทำ เนี่ยครับแล้วก็ค่อยๆใส่ นะครับ ท้ายต้องเสมอกันนะครับเนี่ยมันจะกลม มันจะกลมมาประมาณนี้เลยแล้วก็ดันเข้าไปข้างในให้สุดเลยครับ พอดันเข้าไปสุดนะครับวิธีการใส่หัวไฟฟู่ก็ขั้นตอนเหมือนการถอดครับ บิด บิดตัวท่อให้วงมันกว้างขึ้นหน่อยหนึ่งแล้วก็หมุนหัวไฟฟู่ซ้ายขวานะครับ หรือเดินหน้าไปอย่างนี้ก็ได้ครับ ครับแล้วก็ดูท้ายให้ตรงนะครับ เนี่ย โอเคครับแล้วทีนี้ ปลายมุ้งลวดเนี่ยครับ ปลายปลายมุ้งลวดมันจะอยู่อยู่ประมาณนี้ครับเนี่ยครับ กับ ปลายหัวไฟฟู่อย่าชิดกันนะครับ ถ้าชิดกันอากาศออกซิเจนจะเข้าไปถ่ายเทไม่ทันแล้วมันจะทำให้เวลาใช้งานแล้ว ไฟมันจะดับง่ายครับผม โอเคครับสวัสดีครับ